2000 2001เนี่ยผมก็เริ่มเข้าตลาดแล้วฉะนั้นผมก็จะรู้แหละว่าปิโตรเคมีเนี่ย
ค่ะ
โซนไหนเป็นโซนถูกเนี่ยถ้าเราลาก เส้น downtrend line มา20กว่าปีเนี่ยแถวเนี้ย มันคือแนวรับผมมองว่าเนี่ย trend line มา20กว่า20 24 25ปีเนี่ย มันเป็น
อา
trend line ที่เป็นแนวอภิเป็นอภิมหาแนวรับเห็นไหมแนวรับที่ผม
อืม
ลาก trend line เนี้ยมันยังไม่หลุดเลยสมัยปี1996เนี่ยคุณมันอยู่40บาทมันลงเนี่ยเหลือเนี่ย2บาทบาท70
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมบาท70เนี่ยตอนนั้นผมเข้าตลาดมาเนี่ยโอ้โฮไม่มีเงินนะ ผมยังรู้สึกเสียดายเลยโอ้โฮทำไมโรแมนติกเนี่ยแบบดีจังเลยอะขึ้นจากบาท70ไปไหนอะพี่นาว70บาท
อืม อ
ภายในืปีเดียวอะ10กว่าเด้งในปีเดียว
ม อืม
Tasco 2015 เห็นไหม
อืม
เนี่ย Tasco ก็เป็นหุ้นโบราณเหมือน
อืม
Aromatic เห็นไหมจังหวะที่มันขึ้นเนี่ยมันเป็นขึ้นแบบ
ค่ะ อือฮึ
รูปแบบขึ้นแบบเนี้ยเห็นไหมรูปแบบขึ้น แบบ Double Bottom ขนาดใหญ่เห็นไหม
อืม
Aromatic เคยขึ้นจาก5บาทไป70 Tasco ก็ไม่แพ้กันครับขึ้นจาก5บาทไป40กว่าบาทเหมือนกันนี่คือหุ้นโบราณนะคือมันมีตั้งแต่
ค่ะ
National Petrochemical มันมีตั้งแต่ปี1994แล้วนะ Aromatic มันก็มีตั้งแต่ปี1996แล้ว
ค่ะ
ใครที่ลงทุนมานานเนี่ยก็จะเห็นความเคลื่อนไหวแบบเนี้ย
อืม
ถ้าพูดถึงตลาดไทยผมว่ามันยังไงมันก็มีเสน่ห์ครับเพียงแต่ว่าการซื้อหุ้นให้ถูกตัว แต่สิ่งมันก็จะเป็นสิ่งสำคัญแต่การซื้อหุ้นให้ถูกเวลามันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าแค่นั้นเอง
อืม แล้วเวลานี้เป็นเวลาที่ทำยังไงคะหมอวินสำหรับหมอวินแล้วตอนนี้ทำยังไงคะที่เล่ามาให้เราฟังทั้งหมดว่าคือตอนนี้มันทำเป็น Diamond Complete แล้ว <chuckles> เป็นรูปแบบ Diamond แล้วสมบูรณ์แล้วแล้วมันก็มีตัวที่แบบชัดเจนว่ามันเดี๋ยวมันอาจจะลงไปได้อีกต่ำกว่า1,000แล้วช่วงนี้หมอวินทำยังไงคะจังหวะในการลงทุนช่วงเนี้ย
ก็ ถือเงินสดไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ พยายามหาตัวพยายามหาตัวที่เราจะบุกได้ก็บุกแค่นั้นเอง
อืม
อย่าง ผมก็ทำการบ้านทุกวันน่ะไม่ใช่ว่าไม่ดูชาร์ตเลยอย่างเช่นอย่างกลุ่มที่ผม ดูแล้วเนี่ย โอกาสลง พอดีลูกพอดี ดูแล้วเนี่ยอย่างผมอย่างกลุ่มปิโตรเนี่ยผมก็ดูว่ามันเป็นอะไรที่ดูอยู่ว่าเป็นยังไงใช่ไหม
มีลูกน้อยมาด้วย ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่ผมอะพยายามดูว่าเอ๊ะตรงเนี้ยโอกาสที่ เนี่ยเห็นไหม
อืม ค่ะ
ผมลากมาตั้งแต่ปี 1999 นะ
อืม
บางคนยัง บางคนยังไม่เข้าตลาดเลยผมเนี่ยผมก็พยายามผมก็เข้าตั้งแต่ปี 2000 ประมาณนั้นน่ะเออฉะนั้น 2000 2001 เนี่ยผมก็เริ่มเข้าตลาดแล้วฉะนั้นผมก็จะรู้แหละว่าปิโตรเคมีเนี่ย
ค่ะ
โซนไหนเป็นโซนถูกเนี่ยถ้าเราลาก เส้น downtrend line มา 20 กว่าปีเนี่ยแถวเนี้ย มันคือแนวรับ อภิมหาแนวรับเลยถูกไหม
อืม
อ่า
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องทำการบ้านแล้วครับว่าปิโตรเคมีแถวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเป็นโซนขายแล้ว เพียงแต่จะเป็นโซนซื้อหนักๆหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมานั่งดูกันว่ามันหลุด 400ไหมเห็นไหมว่าตรงนี้มันหลุด400ไหม
อืม อืม
อ่ะ
อ
เนี่ย 400เนี่ยตรงนี้มันหลุดไหมถ้ามันไม่หลุด400อันเนี้ยค่อยมาว่ากันแล้วว่า
ืม อืม
ภาพของ รอบต่อไปเป็นอะไรแค่นั้นเอง
อืมอุ๊ยนี่มันก็เห็น ไซเกิล การขึ้นเลยเนาะ ว่าพอเวลามันหล่นลงมาแล้วมันก็ มีภูเขาเตี้ยกับภูเขาสูง
ก็ คือมันต้องผ่าน ถ้าพูดถึง cycle จริงๆนะเป็นนักลงทุนที่ดีมันต้องผ่านหลายๆ cycle มาเนอะ
ค่ะ
ผ่าน ยุค คือผมอาจจะ ลงทุนมาเนี่ย23 24ปีแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมมาผ่าน cycle มาเยอะก็เห็น cycle ของหุ้นมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเห็นจนมันออกจากตลาดไปจนมันควบรวมไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกอ่ะมันสนุกไปอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็
อืม ค่ะ
ต้องมามองครับว่า มันเป็นโอกาสไหม
ค่ะ
หรือมันเป็นวิกฤต ที่คนอื่นที่ฝรั่งมองว่าเป็นวิกฤตแต่ โบรกไทยยังมองเป็นจังหวะซื้ออะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็อยากมาแชร์แค่นี้แหละว่า อันนี้เป็น
อืม
มันต่างมุมมองอ่ะคนนึงก็มองซื้ออีกคนนึงก็มองขาย
อืม
ใน paper วันเดียวกันใกล้ๆกันแค่นั้นเองเราก็ต้องไปนั่งจัดครับว่า quality ของ research เนี่ยมัน เป็นยังไงแล้วก็ใครผิดใครถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาว่ากันอีกที
อืมค่ะนอกจากกลุ่มปิโตรแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่หมอวินค้างเอาไว้นะคะต้องไปดูว่า sector ไหนที่เป็น sector ที่ bottom แล้วแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะเริ่มที่จะซื้อได้แล้วลงทุนได้แล้วเนี่ยอันนี้ก็รวมอยู่ด้วยปิโตรที่เราโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะว่าเป็นกลุ่ม sector ที่ bottom ไปแล้ว
ยังผมไม่ได้บอกว่า bottom นะผมมองว่าเนี่ย trend line มา20กว่า20 24 25ปีเนี่ย มันเป็น
อา
trend line ที่เป็นแนวเป็นอภิมหาแนวรับเห็นไหมแนวรับที่ผม
อืม
ลาก trend line เนี้ยมันยังไม่หลุดเลย
อืม อืม
แต่ตัว sector อื่นมันหลุดไปหมดแล้วนะมันยังไม่หลุดเลย ก็ต้องมานั่งดูครับว่าตรง400อ่ะ400
อืม
point ของปิโตเนี่ยหลุดไหมถ้าไม่หลุด
อืม
ตรงเนี้ยค่อยมาทำกันบ้านแล้วว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ย เราควรจะซื้อตัวไหนในปิโตรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยก็ต้องทำการบ้านกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็พยายามไปดู
อืม
pattern ในอดีตของ หุ้นในกลุ่ม ที่เราสนใจเนาะอย่างเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้รู้จักปิโตร มาก่อนผมยกตัวอย่างอย่างจริงๆเนี่ยอย่างตัวเนี้ยใครเคยเห็นใครทันบ้างครับ Aromatic เงี้ย พี่นาวทัน Aromatic ไหมครับน่าจะทันเนาะ
โอ้โฮ <chuckles>
พี่นาวอยู่น่าจะอยู่ตลาดมานาน
ทันค่ะ
ฮัลโหล
ได้ยินค่ะ เชิญเลยค่ะหมอวิน
อา เนี่ยทัน Aromatic ไหมครับเออ
ทันค่ะ อืม
เนี่ย Aromatic เห็นไหมเมื่อก่อนหุ้นมันโอ้โฮบทจะลงเนี่ยเห็นไหมมัน บทจะลงมันลงงี้เลยอะมันลงแบบ
ก็ลิฟต์ตกเลยอะ
มันลงแบบจะเจ๊งอะ
<chuckles>
เห็นไหมเมื่อก่อนมัน
อืม
สมัยปี1996เนี่ยหุ้นมันอยู่40บาทมันลงเนี่ยเหลือเนี่ย2บาท 1.70
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมบาท70เนี่ยตอนนั้นผมเข้าตลาดมาเนี่ยโอ้โฮไม่มีเงินนะ ผมยังรู้สึกเสียดายเลยโอ้โฮทำไม
อืม
Aromatic เนี่ยแบบดีจังเลยอะขึ้นจากบาท70ไปไหนรู้ไหมเรา70บาท
อ
ภายในืปีเดียวอะ10กว่าเด้งในปีเดียวใครทัน Aromatic เนี่ยเออ
ม อืม อืม ค่ะ
ผมถึงชื่นชอบ หุ้นที่ pattern แบบนี้มากไงเห็นไหมสมัย Aromatic ผมก็เลยมาได้20
อืม
2015อย่างได้ Tasco เห็นไหมเดี๋ยวผมพยายามทำรูปแบบ
อา
pattern ให้ดูว่ามันเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยTasco
ค่ะ
2015 เห็นไหม
อืม
เนี่ย
อื
Tasco ก็เป็นหุ้นโบราณเหมือน
ม
Aromatic เห็นไหมจังหวะที่มันขึ้นเนี่ยมันเป็นขึ้นแบบ
ค่ะ อือฮึ
รูปแบบขึ้นแบบเนี้ยเห็นไหมรูปแบบขึ้น แบบ Double Bottom ขนาดใหญ่เห็นไหม
อืม
Aromatic เคยขึ้นจาก5บาทไป70 Tasco ก็ไม่แพ้กันครับขึ้นจาก5บาทไป40กว่าบาทเหมือนกันเห็นไหม
อืม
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 ผมก็ได้เนี่ย5ผมก็ได้เนี่ย
อืม
Tasco ปี2015เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำการบ้านครับ
ค่ะ อืม
หัด
ค่ะ
ทำการบ้านดูอย่าง Aromatic ถ้าใครจำ Aromatic ได้ ก็ต้อง จำตัวนี้ได้ต๊อกแต๊กถูกไหม
อืม
ใครจำต๊อกแต๊กได้ก็ต้องจำ National Petrochemical เดี๋ยวผมจะกดทีเดียวมาให้ดูนะ
NPC
National Petrochemical ก็ต้องมาดูรวมๆกันก็ต้องจำ RRC ได้โรงกลั่นระยอง
ค่ะ
จำโรงกลั่นระยองได้4ตัวรวมกัน2ตัวรวมกันก็คืออย่างต๊อกแต๊กบวก
อืม
NPC ก็เป็น PTCH
อืม
แล้วก็ PTCH รวมRRC รวมกับ Aromatic ก็กลายเป็น PTTAR
อืมเพราะว่าตอนนี้เขารวมกันหมดแล้ว
อ่ะ
โอเค
จริงๆมันก็คือ3-4บริษัทเออไม่ที่มันคือ4บริษัทถูกไหมที่
ค่ะค่ะ
รวมกัน น่ะเห็นไหม
อืม
ถ้าใครเข้าใจ
อ๋อมันไปทางเดียวกันหมดเลยเนาะ
ถ้าใครเข้าใจนี่คือหุ้นโบราณนะคือมันมีตั้งแต่
ค่ะ
National Petrochemical มันมีตั้งแต่ปี 1994 แล้วนะ Aromatic มันก็มีตั้งแต่ปี
ค่ะ
1996 แล้ว ใครที่ลงทุนมานานเนี่ยก็จะเห็นความเคลื่อนไหวแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
ต๊อกแต๊กอาจจะ RRC เนี่ยอาจจะ IPO อยู่แค่ 2-3 ปี
อืม
แล้วก็ควบรวมเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็มาเป็น
ค่ะอืม
PTT Global ในปัจจุบันฉะนั้นคนที่
ค่ะ อืม
เล่น Global ก็ต้องเข้าใจ ของเรื่อง Aromatic เรื่อง Olefin ใช่ไหม
ค่ะมันแต่ละสายมันก็จะไปทำต่างกันเนาะผลิตภัณฑ์
เรื่องใช้ Naphtha ใช้แก๊ส อะไร
ค่ะ
ตรงนั้นก็คุณก็ไปศึกษาเอาเองถ้าคุณเข้าใจคุณก็จะเข้าใจมันแค่นั้นเองเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าเวลาการลงทุนก็ต้องเข้าใจ
อืม อืม ค่ะ
ในตัวนั้นๆให้เขา ในตัวนั้นๆให้มันลึกซึ้งแล้วคุณก็จะมั่นใจว่า มันถึงเวลาหรือยังในการที่จะลงทุนแค่นั้นเองครับอืม
อานี่คืออภิมหาแนวรับที่ หมอวินยกตัวอย่างให้เราเห็นนะคะถ้าสมมุติเราทำการบ้านในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมก็จะไม่เหมือนกันดูเสร็จแล้วก็ต้องเข้าไปดูข้างในอีกทีนี้หมอวินดูพวกไอ้นี่ไหมคะแต่ก็ต้องดูเรื่องผลประกอบการด้วยถูกไหมคะแล้วก็ตัวโมเดลธุรกิจเขาด้วยดูธุรกิจเขาด้วยเราไม่ได้ดูแค่พฤติกรรมของราคาเท่านั้นการเคลื่อนไหว
อืม ถูกถูก ถูกถูก
ต้องเข้าไปดูตรงนั้นด้วยพื้นฐาน
ใช่ๆๆๆผมก็อย่างผมก็พยายามดู ธีมของเนี่ยพยายามดูของ ว่า อย่างเงี้ยของหม้อแกงเงี้ย เนี่ยเอามาดูนะจริงๆไม่อยากโชว์บ่อยๆนะเห็นไหมเขาก็เนี่ยเริ่ม downgrade บางจากนะจาก neutral ไป overweight เอ๊ย downgrade
อืม
จาก overweight มา neutral เห็นไหมพอ downgrade มาบางจากก็ค่อยๆฟีบลงเนาะ
ค่ะอะฮะ อือฮึ
แล้วก็เราก็เริ่มนะ overweight IVL เราเริ่มอัปเกรด GC อะไรอย่างเงี้ยในขณะที่
อือฮึ อืม
ผลประกอบการมันออกมาแย่เนาะเขา
อืม
ยังนั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเห็นไหม Focus shifting to strategic review and deleveraging ตัว initiative เนาะก็ว่ากันไปครับก็ค่อยๆ
อืม อืม
ค่อยๆค่อยๆศึกษากันไปเพราะของพวกเนี้ยเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆอะเออเก็บช่วงตลาดไม่ดีอะอย่าเพิ่งไปรีบลงทุนครับพยายาม
อืม อืม
หาศึกษาหาความรู้แล้วก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
จริงๆสิ่งที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยมันก็คือ crisis แล้วนะ ถ้าจะหาว่าอันนี้ไม่ใช่ crisis นี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเออก็ต้องเก็บประสบการณ์ตรงนี้ไปครับอือฮึ
อืม ค่ะเมื่อสักครู่นี้หมอวินค้างเอาไว้นะคะว่า ตลาดหุ้นที่บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปคุยกันที่บอกว่า 1,500 แล้วมันก็ปรับตัวลดลงมาแล้วก็สร้างเป็นตัว Diamond นะคะแล้วก็อาจจะมีอีกขีดหนึ่งที่หล่นลงมาที่โชว์ให้เราเห็นเมื่อสักครู่นี้บอกว่ามันจะลงลึกไปขนาดนั้น หมอวินมองจากนี้ไปเนี่ยโอกาสที่เป็นจังหวะแล้วกันที่หมอวินว่าเฮ้ยสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเข้าให้มันถูกจังหวะด้วยนะวันนี้เราสัมภาษณ์กันเพื่อเราจะดูจังหวะในการเข้าให้มันถูกต้องอย่างเงี้ย มันจะลงไปได้อีกไกลไหมคะมันจะลงไปได้อีกลึกไหมคะตลาดหุ้นไทย ที่บอกว่าจุด มันลงไปถึง700เลยเปล่า
โอ๊ยอย่างที่ผม บอกพี่นาวอะ
อืม
คือเราก็ เวลาเราตีกอล์ฟเนี่ยเราก็ค่อยๆเล่นทีละหลุมค่อยๆค่อยๆเล่นทีละช็อต เราอยู่ตอนนี้เราอาจจะอยู่สัก หลุม5เราอย่าเพิ่งไปคิดหลุม16ว่าเราจะตีข้ามน้ำยังไง ใช่ไหมเราก็ค่อยๆเล่นไปเราก็ค่อยดูทีละช็อตแค่นั้นเองครับเพียงแต่ว่า
อืม
กลยุทธ์เราก็ต้องเลือกให้ถูกว่าเราจะเลือก ไม้ไหนมาตีใน Playbook ถัดไป เราจะอยู่เฉยๆไหมเราจะเล่นแบบ
อืม
Play เราจะเล่นแบบ safe หรือเราจะเล่นแบบเสี่ยง อันเนี้ยคือสำคัญ
อืม ค่ะ
ผมว่าตอนนี้นักลงทุน โดยส่วนใหญ่อะ เล่นแบบเสี่ยงเยอะ
อืม
ดูจากการที่มี leverage ที่ยังคงเหลือ ในตัวของ ในตลาด ยังค่อนข้างสูงใช่ไหม
อืม
ยังมี margin ค่อนข้างสูงยังมีการใช้ การ leverage ที่ค่อนข้างสูงอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะเราก็จะได้เห็นน่ะเหมือนที่ข่าวมาตั้งแต่ปลายปียันต้นปีอะ
ค่ะ
คือนักลงทุนโดน force sell เนี่ยมันไม่เป็นข่าวหรอกแต่ส่วนใหญ่ ที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่เป็นเจ้าของหุ้นโดน force sell เนี่ยมันก็เป็นข่าวตามมาเพียงแต่ว่า เราจะค่อยๆ เลือกลงทุนไปทีละช็อตไหมแค่นั้นเอง พี่น้องอย่าเพิ่งมากะเกณฑ์เลยครับวันนี้ผมยังตอบไม่ได้หรอกว่ามัน
อืม
bottom ตรงไหนอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปอะมัน
อืม
ถามผมณวันนี้ให้ผมเดาอะ ผมเชื่อว่าตัวเลขที่ผมพูดไปอะ เอ๊ยตัวเลขที่ผมคิดอะผมยังไม่พูดนะตัวเลขที่ผมคิดอะผมว่าอันนั้นน่ะน่าเสี่ยง แต่มันยังไม่ถึงไง แค่นั้นเองยังไม่ถึงแค่นั้นเองเดี๋ยวไปถึงใกล้ๆเดี๋ยวพี่เนาเขามาเรียกผมสัมภาษณ์ก่อนแล้ว
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ถ้ามันถึงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับมีเวลาอีกเยอะโอ้มัน
โอ้ตัว เหรอตัวเลขที่คิดเอาไว้นี่คือตัวที่ตีให้เราเห็นเมื่อกี้ไหมที่มันดิ่งลงมาจนถึงประมาณ700จุดนี่คือตัวเลขที่คิดเอาไว้
เออใกล้ๆอะใกล้ๆอะเพียงแต่ว่ามัน
อ๋อ ค่ะ
คือใครใช้ Technical คล่องๆหรือใครรู้จัก Technical อย่าง ทฤษฎีมันมีทฤษฎีหลายทฤษฎีนะอย่างทฤษฎี แกนเนี่ยใครเอาทฤษฎีแกนมาใช้ ก็จะรู้ว่าเฮ้ยตัวเลขมีตัวเลขหนึ่งนะ ที่มันน่า
อืม
bet มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวค่อยๆใกล้ๆก็ค่อยมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่อยมาอัปเดตกันก็ได้ครับพูดไปตอนนี้มันก็เหมือน
อา
ถูกก็เหมือนโม้อะเหมือน1,500รอบที่แล้วอะจำ1,500 จำทุกคนต้องกลับไปตาม1,500 ตอนเดือน9เดือน
อ๋อ <chuckles> อืม อืม
ตอนเดือน8เดือน9ที่พี่นาวมาให้สัมภาษณ์เดือน8มั้ง
อืม
ผมบอก 1,500ตอนนั้น 1,300
อ่าลองไปเซิร์ชดูนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขึ้นปกมาอีกรอบหนึ่ง
คอมเมนต์นี่เป็นเอกฉันท์มากเลยนะผม
ประมาณน่าจะ ค่ะ เออ6เดือนที่แล้ว
ตอนนั้นผมดูคอมเมนต์ที่ผม คอมเมนต์น่ะใครไปนั่งดูคอมเมนต์นะเป็นเอกฉันท์มากเลยว่ามันจะขึ้นได้ยังไง หมอมประสาทหรือเปล่ามันจะขึ้นไป1,500ได้ยังไง
อืม ค่ะ
มันมีแต่คนแบร์ตลาดอะแล้วสุดท้ายมันก็ขึ้นได้ด้วยแรงวายุภักษ์ด้วยอะไรไม่รู้อะแต่แรงวายุภักษ์ซื้อ
ค่ะ อืม
อย่างบ้าคลั่งหรืออย่าง
ค่ะ
crazy ในการซื้อก็ไม่รู้แต่มันถึงแล้วอะ 1,500
วายุภักษ์น่าจะออกมาทีหลังนะ ออกมาทีหลัง ออกมาทีหลังหลังจากที่ใช่ไหมหลังจากที่หมอวินวิเคราะห์
เออไม่รู้อะ สัมภาษณ์
ค่ะ
ไม่รู้ก็ถือว่าเป็นโชคช่วยไงคือ
ค่ะ
วันนั้นผมสัมภาษณ์ไปแล้วอยู่ดี คุณ มีผู้นำประเทศบอกว่าต้องมีวายุภักษ์ก็ถือว่าเป็นโชคก็ถือว่าเป็นโชคไปที่
อืม
วิเคราะห์ถูก ก็นั่นไปแต่ตอนนี้ให้บอกว่า
อืม
bottom อยู่ตรงไหน มันยังไม่ถึงอะ ผมว่าค่อยๆดูไปทีละช็อตครับ
อืมโอเค
อีกไกลอีกไกลอีกไกล
อาแต่มีเป้าหมายแล้วแต่ว่ามี
อีกไกลและอีกนานด้วย
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ